ไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องครึ่งไซส์ก็ได้นะซัน เพราะว่าไม่เป็นไร
ได้ครับ ยามบอก
พี่ยืนกลางพอดี ครบทุกอันยัง
ครบแล้วครับ เดี๋ยวกำลังไล่เช็คโอเค
โอเคนะ
แป๊บนึงนะครับ อ่ะครบแล้วครับ ครบแล้วครับ
โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มากับมีเมเม่มีเมเม่อีกแล้วนะ วันนี้มีโปรส่งไวส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีส่งไวทุกรายการนะจ๊ะ วันนี้เข้ามาแล้วนะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ วันนี้เราพามาดูเนื้อผ้าของเนื้อผ้าของมีเมเม่แต่ละชุดแต่ละแบบกันนะคะ อาจจะไม่ได้ใส่ทุกชุดเนอะอาจจะไม่ได้ใส่นะคะ แต่สามารถเข้าไปดูน้องนางแบบที่อยู่ในอ่าอยู่ในเพจของเราเนี่ย เข้ากดกับเข้ากดเข้าไปดูได้ได้เลยนะ ตรงหน้าโปรไฟล์เรานะคะนะอ่าวันนี้เดี๋ยวจะพาดูเนื้อผ้าก่อน เนื้อผ้าของชุด Miss Night นะคะ Miss Night Jump นะคะ ชุด Miss Night Jump นะ เป็นชุดเขาเรียกว่าจัมขายาวนะคะจัมขายาว ทางร้านจะมีสองสีนะ เออ ทางร้านจะมีสองสีนะคะ จะมีสีนูดแล้วก็สีแดงเพลิงนะ สีแดงนะคะอ่ามาดูสีนูดก่อน สีนูดนะคะ มาดูสีนูดนะ แล้วก็แล้วก็จะมีสีแดงนะคะ อืมอยากจะบอกว่าสวยทั้งสองสีเลย สวยมาก ตัวชุดนะคะ อ่าเดี๋ยวดูสีแดงก่อน ตอนแรกบอกดูสีนูดแต่หยิบสีแดงแล้วมันอดใจไม่ไหวอ่ะลองมาสวมทาบก่อน สีแดงนะคะ จะเป็นแดงแบบนี้เลย อกมีฟองน้ำนะคะ อกมีฟองน้ำนะ นี่นะอยู่อย่างนี้เลยนะคะนะขายาวนะตัวเอง อยากจะบอกว่าเนื้อผ้านะคะ หนามีน้ำหนักมาก หนามีน้ำหนัก ไม่ต้องกลัวว่า เอ้ย ใส่ออกมาแล้ว เดี๋ยวมันจะแบบไม่พลิ้ว ใส่ออกมาแล้วมันจะแบบไม่ค่อยสวยหรือเปล่า ไม่นะคะ แบบจะสวยมากนะ แบบหนึ่งนะ โอเค ตัวน้ำหนักนะคะ เป็นผ้านะหนักอยู่พอสมควรนะคะ ไม่ได้เบาเลยทีเดียว ตัวสีแดงก็จะเป็นสีแดงเพลิงๆแบบนี้เลย ใส่ออกมาก็จะเซ็กซี่แบบนี้ ใส่ออกมาแล้วก็จะดูเซ็กซี่นะ เออ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ มีมีทั้งหมดสามไซส์นะ มีสามไซส์ มี S M L นะคะนะ สีแดงนะ มี S มี M มี L แล้วก็สีนูดเดี๋ยวให้ดูสีนูดสีนูดก็มี S M L นะจ๊ะ S M L นะคะอ่ะให้ดูเนื้อผ้ากันชัดๆ สีนูดกับสีแดงเห็นไหมสวยนะคะ สวยมากนะ ทุกคนสีออกจะแบบสีแดงมันก็ดูเซ็กซี่เนาะสีนูดมันก็ดูเรียบร้อยผู้ดีนะ แต่ก็แบบมันก็ดูแบบเออดูมีคลาสนะคะ ติด glam นิดนึงเนาะโอเคมาพูดถึงไซส์นะ S M L นะคะ S M L นะไซส์ S นะคะ อก สามสิบสอง เอว ยี่สิบห้า สะโพก สามสิบห้า ไซส์ M อก สามสิบสาม เอว ยี่สิบเจ็ด สะโพก สามสิบเจ็ด ไซส์ L นะคะ อก สามสิบหก เอว ยี่สิบแปด สะโพก สามสิบแปด ทุกคนขาชอบไซส์ไหนนะ ลองทักมาคุยก่อนว่า เอ้ย อกเท่านี้เท่านี้ใส่ได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะรีบตอบให้นะ ทุกคนจ๋าบอกอีกครั้งนะ ชุดนี้นะมีสามไซส์มี S M L ใครสนใจไซส์ไหนนะ ทักมาหลังบ้านได้เลยนะคะ แอดมินพร้อมตอบนะ แอดมินพร้อมตอบนะจ๊ะนะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูซิปลืมให้ดูซิปเลย อ่ะ เดี๋ยวรูดซิปให้ดูนะ รูดซิปก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะ ตัวรูดซิปนะ นี่เห็นไหมซิปดีงานดีนะคะ pattern เนี้ยบทุกตัวนะ ตัวนี้จะแบบเปิดหลังนิดนึง โชว์หลังนิดนึง ใครสนใจ เอ้ยอยากดูรูปเพิ่มอยากได้วิดีโอที่น้องน้องนางแบบใส่เป็นยังไง ทักมาหลังบ้านได้เลยนะ ทักมาหลังบ้านได้เลยนะคะ อยากจะบอกว่าทุกตัวทุกชิ้นทุกงานที่ลงในเพจนะ หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ เป็นงานจริงทุกชุดนะจ๊ะอ่า เดี๋ยวจะไปต่อกันที่ชุดนะคะ Candy Pop ชุด Candy Pop เป็นชุดที่แม่ค้าใส่เลย เป็นสไตล์นี้เลยนะคะ น่ารักแบบนี้แขนตุ๊กตาอย่างนี้เลยนะคะ ปกติจะไปดูในไลฟ์แม่ค้าจะชอบใส่สีชมพูนะ วันนี้เปลี่ยนบ้างนะคะ มาเป็นสีเขียวมิ้นท์นะ มันเป็นสีฟ้านี่แหละ เขียวฟ้าเขียวมิ้นท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครชอบสไตล์น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็จัดได้เลยนะ เซตนี้นะ ชุดนี้นะคะ Candy Pop นะคะ Candy Pop มีสามสีจ้า Candy Pop มีสามสีนะ นี่นะคะ อันนี้คือสีที่แม่ค้าใส่เขียวมิ้นท์นะ ใครที่ชอบสีชมพูหวานๆจะถูกใจสีนี้มากนะ อ่ะ ให้ดูสามสี ตัวนี้คือสีชมพูนะ ทุกตัวนะคะ pattern กระโปรงจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะ เดี๋ยวจะหนีบออกมาให้ดู หยิบออกมาให้ดูนะแม่ แป๊บนึงนะ นี่นะคะ กระโปรงก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ น่ารักนะคะ เห็นไหมพอเสียบสีชมพูก็น่ารัก ใครแบบ เฮ้ย ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะซื้อสีไหนบ้าง ซื้อไปสามสีเลยไป mix ใส่แบบ เสื้อ เสื้อเขียวกระโปรงชมพูมันเป็นแนวลูกกวาดมันก็ใส่เข้ากันได้หมดอะนะคะ นะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนี่นะคะนะอ่ะ Candy Pop นะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพู ตัวที่แม่ค้าใส่เป็นสีอ่าเขียวมิ้นท์นะคะนะ มาให้ดูตรงเสื้อหน่อย อันนี้ดูกระโปรงไปแล้ว มาดูเสื้อ ดูเสื้อ เสื้อเป็นงานผ้าทวิตนะคะ เป็นผ้าทวิตนะ อัดทรงทั้งตัวนะคะ ไม่ต้องคิดว่า เฮ้ย ใส่ไปแล้วมันจะย้วยหรือเปล่า มันจะแบบ เอ้ย ผ้าทวิต มันจะแบบหลวมหรือเปล่า อยากจะบอกว่าเนื้อผ้าทอแน่นมาก เนื้อผ้าทอแน่นมากเลยนะคะ นะ ตัวนี้นะ รุ่นนี้นะ อ่ะ นี่เสื้อสีชมพูก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ นี่ มีแขนตุ๊กตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูสีเหลืองกัน สีเหลืองไข่ไก่ เดี๋ยวรอบหน้าใส่สีเหลืองไข่ไก่นะ อ่ะ สีเหลืองไข่ไก่นะคะ สีก็แบบน่ารักประมาณนี้เลยนะจ๊ะ สีก็จะน่ารักประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ นี่นะ อ่า น่ารักนะ ไอ้นี่ เห็นไหม พอมาเทียบใส่กับชุดนี้ก็ดูน่ารักเห็นไหม เสื้อเขียวกางเกงเอ้ย เสื้อ เสื้อเขียวกระโปรงเหลือง นะคะ นี่นะ ก็ซิปก็จะเป็นตามสีอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะ นี่นะ อืม นี่นะคะ โอเค มาบอกไซส์ ไซส์ชุดนี้กัน มาบอกไซส์ชุดนี้กัน มี S M L นะคะ สีก็ตามนี้เลยเนาะ อาจจะไม่ได้กลางนะ เดี๋ยวให้เห็นสีชัดๆแทนนะ อาจจะไม่ได้กลางแท้ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าจะให้เห็นสีชัดๆนะ สีที่แม่ค้าใส่ตรงนี้นะคะ เป็นสีเขียวนะ อ่า แล้วสีเหลืองนะคะ สีชมพูนะ เห็นไหม พออยู่รวมกันแล้วเป็น Candy Pop มาก อ่า ชุดนี้นะคะ Candy Pop นะคะ มีไซส์สามไซส์ มี S M L S นะคะ อก สามสิบสอง เอว ยี่สิบห้า สะโพก สามสิบห้า ไซส์ M นะคะ อก สามสิบสี่ เอว ยี่สิบเจ็ด สะโพก สามสิบเจ็ด ไซส์ L นะคะ อก สามสิบหก เอว ยี่สิบแปด สะโพก สามสิบแปด diff size บวกลบไม่เกินสองนิ้วนะคะ diff size บวกไม่เกินสองนิ้วนะ อ่ะ นี่ปกติวิวจะใส่ไซส์ M นะคะ วันนี้วิวใส่ S นะ เห็นไหม ก็อกก็ยังเหลือนะคะ บาร์ diff size ได้ไม่เกินสองนิ้วนะทุกคนนะ ไม่ ไม่ ไม่อยากให้มันแบบตึงมาก เพราะมันนี้มันออกแนว crop ๆหน่อยเนาะ อ่ะ ก็ diff size ได้ไม่เกินสองนิ้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกชุดหนึ่งเลยนะคะ ขออนุญาตตาม <coughs> อ่ะ มา มาต่อกันชุดที่ชุด คลีโอ คลีโอ นะ คลีโอ ก็จะชุดประมาณนี้เลย อ่ะ ให้ทุกคนดูก่อน ให้ทุกคนดูก่อน อ่ะ ตรงไหมคะ ตรงไหม
ตรงค่ะ
อ่ะ โอเค ชุดคลีโอนะคะ จะเป็นอย่างนี้เลยนะ อันนี้เป็นผ้า เขาเรียกอะไร ผ้าอัดพีชนะคะ มันจะดึงดึงนะ ผ้าอัดพีชดึงดึงนะ เวลาเดินแล้วมันก็จะแบบ เอ้ย ดูกลุยกลาย ดูกลุยกลายด้วยเนื้อผ้าที่มันสามารถเด้งนะ เด้งนะคะ และด้านหลังนะจ๊ะ โชว์หลังแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ถ้าแบบใส่พอดีมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ แต่อันนี้เนื่องจากหุ่นมันแบบไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะ มันก็จะแบบหลวมนี้ ทุกคนก็จะเห็น แต่จริงๆแล้วเวลาเราใส่กับเนื้อเราจริงๆมันจะตึงอย่างนี้นะ เอ้ย เห็นไหม มีสะโพกนะคะ มีสะโพกนะ มี เอล เอส นะคะ สวยมากนะ ตัวนี้นะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะมีสีเดียวแบบเดียวมี S M L มี S M L นะคะ ไซส์ S นะคะ ไซส์ S นะ อก สามสิบสอง เอว ยี่สิบห้า สะโพก สามสิบห้า ไซส์ M อก สามสิบสี่ เอว เอว ยี่สิบเจ็ด สะโพก สามสิบเจ็ด ไซส์ L อก สามสิบหก เอว ยี่สิบแปด สะโพก สามสิบแปด ค่ะนะ ตัวนี้นะ มีสีเดียวนะคะ แล้วก็ผ้าอัดพิษอย่างนี้นะ เด้งๆดึงๆเลยนะ เดินก็จะดูกุยไกลกุยไกลนะคะ ใครชอบนะ ทักแอดมินมาได้เลย หรือใครยังไม่แน่ใจว่า อุ๊ย น้องวิว น้องวิวใส่ออกมาแล้วมันเป็นยังไงอะคะ กดเข้าไปดูโปรไฟล์นะจ๊ะพี่จ๋า กดเข้าไปดูโปรไฟล์นะคะ ว่ามันมีน้องนางแบบใส่งานจริงของที่ร้านนะ ใส่งานจริงของที่ร้านทุกชุดทุกแบบนะคะ ทางร้านไม่มีแบบว่าชุดตัวอย่างนะคะ คืองานจริงทั้งหมดนะอ่าทุกคนใครชอบคลีโอนะคะ ใครชอบคลีโอนะ แนะนำว่าเออไปปักไปไปปักกันนะคะ ไปปักว่าเอ้ยส่งมาหาแอดมินเลยว่าชุดนี้ไซส์อะไรยังไงอกเท่านี้ใส่ได้ไหมสะโพกเท่านี้ได้ไหมดิบได้ไหมกี่นิ้วอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะคะ ทักมานะคะ วันนี้โปรนะ ส่งไวส่งฟรีนะคะ ทุกรายการส่งไฟส่งไวส่งฟรีทุกรายการนะจ๊ะอืม โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปต่อนะ เดี๋ยวไปต่อนะจ๊ะ จะไปที่ Humming Set นะ ทุกคนไปที่ Humming Set กันต่อ Humming Set เป็นชุดที่วิวก็ชอบอีกอีกชุดหนึ่งที่จริงวิวชอบสไตล์แบบ มันดูไม่ต้องเยอะอ่ะ มันดูไม่ต้องอลังการแค่แบบไม่ต้องใส่อ c เซสซอรี่เยอะๆอ่ะ แค่แบบใส่นิดนิดใส่หน่อย ใส่สร้อยใส่ ใส่ข้อมือเล็กๆแบบ ไม่ต้องแต่งตัวพลุงพลังเยอะๆ แต่ก็ชูนะ ชู ชูอ c เซสซอรี่เราชูความเป็นเราอย่างเงี้ยอ่าตัวนี้นะคะ Humming Set นะ Humming Set ตัวนี้สีน้ำตาลนะคะ อยากจะบอกว่าตัวนี้ใส่ออกไปเที่ยวหรือออกใส่ออกไปกินข้าว หรือออกใส่ใส่ไปเดินเล่นอยากจะบอกว่าติดแกมสุดนะ ดูเรียบดูเรียบหรูนะคะ เซ็กซี่ด้วยนะ อ่า เป็นอีกตัวหนึ่งที่วิวค่อนข้างชอบนะ อ่ะนี่นะคะ กางเกงก็จะเป็นแอบ L สูงนิดๆนะคะ ผ้าตัดเย็บแบบเรียบมากนะคะ pattern แน่นมากนะ นี่นะคะซิปซ่อนอย่างดีนะคะพี่ขาอ่ารูดปื๊ดรูดปื๊ดนะคะ อ่ารูดปื๊ดอย่างนี้เลยนะซิปดีมากนะ ไม่ต้องกลัวว่าเป็นผ้าทวิตแล้วจะคันนะ ตัวนี้เป็นผ้าทวิตเกรดดีนะคะนะ แล้วก็มีอ่าอัดกาวนะคะ ทั้งตัวนะ เพื่อแบบให้มันอยู่ทรงนะทุกคน อ่า ก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้เลยนะคะนะ อ่ะ มาดูตัวเสื้อกัน นี่นะคะ เสื้อก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวต้องที่จริงเราต้องสอดแขนเข้านี้แล้วแต่วิวอาจจะไม่ได้ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน เออ เห็นไหม อ่ะ ก็จะใส่แบบนี้นะคะ หรือใครแบบ เอ้ย มัน มันไม่ มันไม่ได้ใส่เลย มันแบบมองไม่ออกเลยอะพี่ แนะนำกดเข้าไปดูโปรไฟล์นะ อันนี้พามาดูเนื้อผ้านะ เราก็จะเข้าไปดูในโปรไฟล์นะคะ ชุดทุกชุดนางแบบของเราใส่จากงานจริงทั้งหมดนะ อ่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือสีน้ำตาลนะคะ อันนี้คือสีน้ำตาลนะ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูสีขาวกับสีชมพูต่อนะ สีขาวกับสีชมพูนะคะ สีขาวก็ดูหรูหรานะ ดูหรูหราหมาเห่านะ สีขาวดูหรูหรานะคะ สีขาวก็ดูหรูหรานะ สีขาวด้วยปกติที่การใส่เสื้อผ้าสีขาวมันดูแบบดูดีดูเรียบร้อยอยู่แล้วนะ เออ อันนี้ยิ่งใส่ยิ่งดูหรูหรานะคะนะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ สีขาวนะ อ่า เดี๋ยวดูสีชมพูกันนะคะ สีชมพูจากใจจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสไตล์บาร์บี้มาก ใครเคยดูไหมบาร์บี้กับเคนอะเออ จะแบบอารมณ์นั้นเลยอะ ซึ่งแบบ ก็ชอบด้วยนะคะ ที่จริงชอบทุกสีแหละ สีทุกสีสวยหมด ตัวนี้นะคะจะเป็นผ้าแบบทวิสสีชมพูเนาะ นี่อารมณ์บาร์บี้มากเลยนะ ใครอยากเห็นว่าใส่ออกมาแล้วสวยจึ้งขนาดไหนกดหน้าโปรไฟล์เข้าไปดูเลยนะ ทุกคลิปนะคะ มีน้องนางแบบใส่ให้ดูเป็นงานจริงทั้งหมดนะคะ อ่ะ มาพูดถึงเรื่องไซส์กัน มาพูดถึงเรื่องไซส์กัน เดี๋ยววีจะจับสีให้ดูนะ มาพูดถึงเรื่องไซส์กันนะคะ ไซส์นี้นะมี S M L นะคะทุกคน S M L นะ ไซส์ S นะคะ อกสามสิบสอง เอวยี่สิบห้า สะโพกสามสิบห้า ไซส์ M นะคะ อกสามสิบสี่ เอวยี่สิบเจ็ด สะโพกสามสิบเจ็ด ไซส์ L นะคะ อกสามสิบหก เอวยี่สิบแปด สะโพกสามสิบแปด นะ สีขาว สีชมพู สีน้ำตาลนะคะ ชอบสีไหนจิ้มเข้ามาได้เลย ชอบสีไหนจิ้มเข้ามาได้เลยนะคะ ทักมาถามเรื่องไซส์หรือถามเรื่องขนาดได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ น้องแอดมินตอบไวมากนะ อ่า มา เดี๋ยวไปต่อเลย ไปต่อเลย ไปที่ Lolly Dress นะทุกคน Lolly Dress นะ อยากจะบอกว่า Lolly Dress นะ เป็นแบบชุดเดทที่แบบพลิ้วกริ้วกรายมาก เป็น Lolly Dress ที่ใช้ผ้าชีฟอง ซึ่งใส่ออกมาแล้วแบบดูดูหรูหรานะ ดูดูสวยอะ่ะ โอเค Lolly Dress นะ มีสองสีนะคะ พร้อมสองไซส์ Lolly Dress นะ สีขาวก็ดูแบบดูผู้ดีอะ่ะ เออ ดูลูกคุณนะคะ ดูลูกคุณนะ สีดำก็ดูเซ็กซี่มีสไตล์นะคะ ดูมีอะไรอะไรดูซ่อนเร้นอยู่นะ พอมาเทียบกันอะเห็นไหมแค่เอาเทียบยังไม่ใส่ยังรู้สึกแตกต่างแบบ มันสีสันนะแฟชั่นมันเป็นอะไรที่แบบเราต้องแบบแต่งเติมจัดจ้านเข้ามาในชีวิตนะอ่ะโอเค Lolly Dress นะมีสองสีเป็นผ้าชีฟองเบาๆอย่างนี้เลยนะคะสองสีนะสีขาวกับสีดำนะอ่ะใครชอบนะคะมาดูไซส์กันนะ Lolly Dress นะคะมีสองไซส์นะ Lolly Dress Lolly Dress นะมีสองไซส์นะคะมีไซส์ S ไซส์ M นะอกสามสอง เอวยี่สิบห้าสะโพกสามสิบห้าไซส์ S ค่ะไซส์ M นะคะอกสามสี่ เอวยี่สิบเจ็ดสะโพกสามสิบเจ็ดไซส์ M ค่ะ Lolly Dress มีสองไซส์นะคะใส่ออกมาแล้วดูแบบ แอล เอส นะเป็นผ้าแบบแนบเนื้อติดตัวโชว์สัดส่วนนะคะว่าแบบเฮ้ยหุ่นดีหุ่นกระชับนะทุกคนแล้วมันยิ่งส่งเสริมเนื้อผ้ามันยิ่งทำให้ดู แอล เอส เข้าไปด้วยนะคะใครชอบนะใครชอบลองเข้ากดเข้าไปดูโปรไฟล์และทักมาคุยกับแอดมินได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อเดี๋ยวเรากดเก็บ Lolly Dress ก่อน วันนี้มาแบบมีสติ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ Pride นะ Pride Set นะคะ Pride Set นะคะเป็นเซต mini dress นะเป็น mini dress นะ มีสองสีเหมือนกันมีขาวกับดำแต่พิเศษตรงไหนรู้ไหมเนื้อผ้าอันเนี้ยเนื้อผ้าอันเนี้ยมันเป็นผ้าทวิตแบบ มีมีดิ้นทองอ่ะเออมันมีเป็นผ้าทวิตแบบมีดิ้นทองนะใส่ออกมาเดี๋ยวรอบหน้านะคะเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะ ถ้าใส่ได้ <laughs> นะคะอ่ะ นี่นะเนี่ยแค่เทียบก็รู้เลยว่าน่ารักนะนี่นะ นี่นะคะ นี่นะไพดี้นะคะไพดี้สีดำเป็นผ้าทวิตนะคะมีนี่มีกระดุมไข่มุกประดับแล้วด้านหลัง detail ก็มีกระดุมไข่มุกประดับนะเออเก็บทุก detail นะคะนะอ่ะไพดี้นะมีสองสีนะแล้วก็ pattern ค่อนข้างเย็บเป๊ะมากคือทรงอยู่ทรงนะใส่ออกไปปุ๊บ S แน่นอน L นะคะนะอ่ะไพดี้นะมีสองสีอันนี้คือสีดำอ่ะให้ดูดิ้นทองกันใกล้ๆดิ้นทองนะแวบแวบแวบเนื้อผ้าตัวนี้ใส่ออกมาแล้วดูแพงมากดูหรูหรามากทั้งสองสีเลยนะตัวนี้เป็นสีขาวก็เหมือนกันนะก็จะมีดิ้นทองเบาๆอย่างนี้นะอ่ะโอเคมาไพดี้นะไพดี้ไซส์นะคะไพดี้ไซส์นะมีสามไซส์มีสีขาวและก็สีดำใครอยากเห็นว่าเอ้ยใส่เต็มๆมันเป็นยังไงคะน้องวิวน้องวิวใส่เต็มๆเป็นยังไงกดหน้าโปรไฟล์ค่ะมีน้องนางแบบใส่ให้ดูอยู่อยากจะบอกว่าน้องนางแบบใส่ออกมาคืองานจริงของทางร้านนะคะไม่ได้เป็นงานตัวอย่างหรือแต่ใดๆทั้งสิ้นเนาะอ่ะมีสามไซส์นะมี S M L นะคะอกสามสอง เอวยี่สิบห้าสะโพกสามสิบห้านะคะไซส์ S นะไซส์ M นะคะอกสามสี่ เอวยี่สิบเจ็ดสะโพกสามสิบเจ็ดค่ะไซส์ L นะคะอกสามหก เอวยี่สิบแปดสะโพกสามสิบแปดนะใครชอบนะอยากใส่ไซส์ไหนดูได้เลยตัวนี้รีวิวมีรีวิวลูกค้าด้วยนะกดหน้าโปรไฟล์เข้าไปดูได้เลยนะคะได้เลยนะนี่นะตามนี้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวจะไปต่อที่ริบบอนนะ ไปต่อที่ริบบอนนะคะ ริบบอนเนี่ยมีทั้งหมดสี่สี เป็นงานโบนะคะ ริบบอนนะมีสี่สีเป็นงานโบนะ แล้วก็ริบบอนก็รู้สึกว่าน่าจะมีไซส์ S M L ด้วย ริบบอนนะคะ ริบบอนจะเป็นงานโบแน่นๆอย่างนี้ เป็นโบสำเร็จที่ทางเราเย็บติดให้เลย คือลูกค้าไม่ต้องไปแบบ เอ้ยพับเองอะไรเอง เดี๋ยวดูมันไม่มาตรฐานนี้เราทำแบบมาตรฐานให้เลยนะ จะมีโบนะ pattern เป็นโบข้างบนเป็นแบบเออเสื้อแบบสายเดี่ยวนะคะ นะ แต่ติดกันนะ ใส่ออกมาแล้วคือแบบหุ่นสับมากนะคะนะ จะใส่แล้วเราดูเรียวสูงมากนะ ชุดนี้นะคะ อยากรู้จริงๆก็กดหน้าโปรไฟล์เข้าไปดูเลย มีริบบอนนะ ริบบอนนะคะ มีน้องนางแบบใส่อยู่หลายชุดเลยนะ หลายสีนะ หลายสีหลายอารมณ์นะจ๊ะ นะอ่ะมาดูก่อนสีแรกคือสีแดงนะ อ่า สีแดงนะคะ สีที่สองนะเหลืองมะนาวนะคะ สีที่สามสีขาวค่ะ ดู two-tone มากเลยนะ อ่า แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ คือสีเขียวค่ะ ริบบอนนะด้านหลังคือแบบโชว์หลังด้วยนะ โชว์หลังแต่ว่า มันมันดูดีอ่ะเนาะ มันดูมันดูเรียบหรูอ่ะ มันดูเรียบหรู มันอาจจะดูมีโบนะ แต่มันไม่เยอะนะคะ มันดูเรียบหรูนะ ทุกคนชอบหรือใครชอบ เอ้ย เออาร์กับชุดนี้ก็ลองเข้าไปกดดูว่าน้องนางแบบใส่ออกมาแล้วสวยแค่ไหน จะสร้างความถูกใจไหม อยากได้สีอะไรสีไหนสวย ทักมาปรึกษากับแอดมินได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ มาริบบอนนะ ริบบอนตัวนี้นะคะ มีสามไซส์ค่ะ ริบบอนตัวนี้มีสามไซส์ เออ มีสามไซส์นะคะ อ่า ไซส์ S นะคะ อกสามสอง เอวยี่สิบห้า สะโพกสามห้า ไซส์ M นะคะ อกสามสี่ เอวยี่สิบเจ็ด สะโพกสามสิบเจ็ด ไซส์ L นะคะ อกสามหก เอวยี่สิบแปด สะโพกสามสิบแปดค่ะ อ่ะ ไปนะคะ ริบบอนไปแล้วนะนี่ หรือใครยังค้างคาใจกดเข้าไปที่โปรไฟล์ดูได้เลย มันมีทั้งเดินหน้าหันหน้าหันหลังปุ๊บ อุ้ย ชุดมันเป็นยังไง ก็เข้าไปดูได้เลยนะจ๊ะทุกคน อ่าปาปาปาไปกันต่อนะคะ ไปกันต่อที่ฮันนี่ชายเซตนะ ฮันนี่ชายเซตนะคะ ฮันนี่ชายเซตจะเป็นมีอยู่สองสีนะ มีอยู่สองสีนะคะ มีสีนูดกับสีดำ ทางร้านแบบที่จริงเป็นร้านที่ keep look นิดนึงนะ จะชอบแบบเรียบหรูทุกอย่างเลยนะ อ่ะเดี๋ยวจะมาดูสีดำก่อนละกัน เป็นผ้าซาตินนะคะ เป็นผ้าซาตินนะ เป็นผ้าซาตินที่มันดูลื่นปืดลื่นปืดมาก เห็นไหมลื่นมาก ลื่นจริง อ่ะ ถอดก่อน ฮันนี่ชัยเซ็ตจะเป็นผ้าซาตินนะคะ เก็บทรงนะกางเกงนี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่นะคะลื่นมากนะ แบบอยากจะบอกว่าตอนสัมผัสนี่คือเย็นลื่นเย็นมากใส่สบายนะคะนะผ้าค่อนข้างลื่นแล้วก็หนานะไม่บางนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยใส่ไปแล้วแบบเฮ้ยบางเหลือเกินบางจนแบบไอ้นี่บอกว่าผ้าหนามากค่ะนะ นี่นะตัดเย็บ pattern เรียบร้อยดีมากนะคะ เป็นงานเกรดพรีเมียมเลยนะอ่านี่นะคะนะอ่ะแล้วมาดูเสื้อกันนะคะ เสื้อจะเป็นรูปหัวใจนะ เสื้อจะเป็นทรงหัวใจอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ปรับเลื่อมนะ ปรับแบบว่าเป็นเพชรนะ อืม งานเพชรแฟชั่นนะคะนะ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคน นี่นะ นี่นะคะ เออ นี่นะ อ่า อย่างนี้นะคะ มีสีดำแล้วก็มีสีนูด อ่ะ ให้ดูสีดำแล้ว เดี๋ยวเราไปดูสีนูดกันใครอยากรู้ว่าเอ้ยใส่ออกมาสวยไหมวิวใส่ออกมาสวยไหมคะ ดูหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ ดูหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ อันนี้คือสีนูดนะคะ อันนี้คือสีนูดนะ อ่ะ สีนี้คือผู้ดีจ๋ามากนะคะ อ่า มาแล้วก็มาที่นี่นะคะ อ่า ชุดนะคะ นี่ มันไม่ได้เป็นหัวใจเลยนะ ลืมบอกทุกคน มันเป็นแบบสองชั้นนะ มันไม่โป๊นะคะ ไม่ต้องกลัวแบบเอ้ยใส่ออกมาแล้วมันจะกลัวแบบมัน มัน มันไม่ มันโป๊ ต้องกลัวว่ามันไม่โป๊นะ เออ เพราะมันไม่โป๊ไง <laughs> นี่นะคะ สีนูดเห็นไหมพอใส่สีนูดกับสีดำมันก็อีกอารมณ์หนึ่งเลยอะนะ นะคะ อ่า มาดูเนื้อผ้ากันเสร็จแล้ว มาดูไซส์กัน มาดูไซส์กัน มาดูไซส์นะคะ สีดำกับสีนูดนะ มาดูไซส์กันนะคะ มี เอส เอ็ม นะคะ ชุดมี เอส เอ็ม นะ ฮันนี่ชายนะ ฮันนี่ชายมี เอส เอ็ม นะคะ S นะคะ อก สามสิบสอง เอว ยี่สิบห้า สะโพก สามสิบห้า ค่ะ ไซส์ M นะคะ อก สามสิบสี่ เอว ยี่สิบเจ็ด สะโพก สามสิบเจ็ด ใครชอบสีไหนไม่มั่นใจเก็บสองตัวไปเลย สีดีสวยจริงๆใส่ได้ทุกงานใส่ได้นานด้วยนะคะ โอเคนะ ใครชอบทักมานะคะ โปรวันนี้ส่งฟรีส่งไวนะ ส่งฟรีส่งไวนะคะวันนี้นะ อ่ะ มาดูชุดกัน มาดูชุดคู่กันทีเนี้ย มันไม่ใช่ชุดคู่หรอก มันเป็นเสื้อ crop นะคะ มันเป็นเสื้อ crop นะ มันเป็นเสื้อ crop นะจ๊ะทุกคน เสื้อ crop นะคะ ที่จริงตัวเนี้ย ชอบมากนะคะ เพราะใส่ออกมาแล้วเป็นลูกคุณหนูมาก เป็นชุดที่ต้องเก็บนะ เป็นชุดที่ต้องเก็บนะคะ ชุดนี้นะคะ จะเป็นชุดลูกคุณมากนะคะ เป็นชุดลูกคุณมาก นี่นะ อ่า เป็น เป็นชุด ชุดอะไรนะ อาเดซี่ดอทีนะ เป็นเสื้อ crop นะคะ นะ นี่ จะให้เห็นนี่ เห็นไหม เป็นชีฟองลายดอกไม้อะ น่ารักมากนะคะ น่ารักมากนะ ตัวนี้นะ ที่จริงตัวนี้จะใส่คู่กับกางเกงทางร้านอีกตัวหนึ่งเป็น Angel Wing นะ แล้วแต่คนชอบนะ ส่วนตัวจะชอบสีขาวกับสีดำนะคะ อยากให้ดูแต่อันนี้มาใส่เทียบก่อน โอเค Daisy Doll เนี่ยเห็นไหมใส่ปุ๊บแค่มาทาบแบบน่าน่ารักเลยอะ เดี๋ยวรอบหน้าใส่ให้ดูนะ อ่า โอเค เสื้อนะคะ เสื้อนะ มีสองไซส์นะ มี S M นะคะ เสื้อมีสองไซส์นะ มี S M มีอกสามสิบสองก็อกสามสิบสามนะคะ diff ได้ไม่เกินสองนิ้วนะคะ diff กันได้ไม่เกินสองนิ้วนะ บวกลบนะจ๊ะ นะ ใครชอบเดซี่นะคะ ใครชอบตัวแบบ เอ้ย ชีฟองใส่ออกมาน่ารักน่ารัก มันน่ารักจริงๆ ใครไม่เชื่อไปดูโปรไฟล์ได้เลย มันจะมี Daisy Doll ที่นางแบบใส่รีวิวหรือลูกค้าใส่มารีวิวด้วยนะคะ แนะนำว่าซื้อซื้อเสื้อแล้วอาจจะต้องซื้อกางเกงด้วยเพราะใส่คู่กันแล้วมันเข้ากันสุดๆไปเลย โอเค บอกไซส์ไปแล้วเนอะบอกไซส์ไปแล้วเนอะใครชอบก็ ทักแอดมินมานะคะทักแอดมินมานะ โปรวันนี้นะคะ ส่งฟรีส่งไวนะ โปรส่งฟรีส่งไวอ่ะมาต่อที่กางเกง Angel Wing เลย มาต่อที่กางเกง Angel Wing นะคะ จะมี สี่สีนะคะ มีสี่สีนะ มีสี่สีนะคะ แล้วก็มีสามไซส์นะ สีดำนะคะ ตัวนี้สีดำนะ นี่นะ นี่นะคะ อ่า สีขาวนะ สีขาวนะคะ สีนูดนะคะ สีนูดนะ แล้วก็สีแดงนะจ๊ะ สีแดงจะเป็นอย่างนี้นะ อ่ะ ใครนะคะ ชอบนะ ชอบสีไหนนะ เข้าไปดูได้เลยว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงนะ อ่ะ มาค่ะ มีสามไซส์ มีสามไซส์ มี S M L นะคะ ไซส์ S นะคะ เอว ยี่สิบห้า สะโพก สามสิบห้า ไซส์ M นะคะ เอว ยี่สิบเจ็ด สะโพก สามสิบเจ็ด แล้วก็ไซส์ L เอว ยี่สิบแปด สะโพก สามสิบแปด นะคะ มีแดง มีสีนูด มีสี ขาวนะคะ แล้วก็มีสีดำอย่างนี้นะคะนะ เป็นผ้าซาตินนะคะ ลื่นนะคะ แล้วก็เก็บทรงเอวสูงนะคะ เก็บหน้าท้องด้วยนะ เก็บพุงด้วยนะ ใครที่แอบมีพุงนิดนึงก็เวลาใส่แล้วก็เหมือนฮึบเลยนะคะนะ ใครชอบนะก็ทักมาดูได้ กดเข้ามาดูในโปรไฟล์เข้ามาคุยกันได้นะคะ โอเค มาที่ เอ่อ ซันนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
Sunny Cute Further นะ มาที่ Sunny Cute Further นะคะ ตัวนี้นะจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบ ถ้าใครตัวเล็กอะหน่อยอะตัวเล็กมากอะอาจจะเป็น mini dress ได้นะคะ แต่ที่จริงก็ใส่เหมือนอารมณ์เสื้อแบบปล่อยชายปล่อยๆเนอะตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะจะมีสี่สีด้วยกัน มีสองไซส์นะ มีสี่สี มีสองไซส์อันมาดูก่อน อันนี้คือสีชมพูนะคะ ตรงน้องจะเป็นแบบขนนกนะ มีขนนก two-tone นะ มันจะเป็นแบบเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนอะว่าจะมีแบบขนนกสีขาวสีชมพูนะคะ ตัวนี้สีดำนะคะ สีกลมนะคะ แล้วก็สีพลีสนะทุกคนสีพลีสนะคะ อ่ะมันจะมีผ้ามีความวิงวิงนะ ใส่แล้วเดินเดินกุยไกลน่ารักอยู่นะคะนะ ใครชอบนะ ใครชอบก็เข้ามาดูได้นะ ใครชอบก็เข้ามาดูได้ ทักมาคุยกันได้ใส่ออกมาแล้วน่ารักมากนะนี่นะ อืม มี เอส เอ็ม นะคะ มี เอส เอ็ม นะ มีอกสามสองกับอกสามสี่ดิฟได้ไม่เกินสองนิ้วนะคะ อกสามสองกับอกสามสี่ดิฟได้ไม่เกินสองนิ้วนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ มันจะบอกแค่อกอย่างเดียว เพราะอะไรช่วงนี้มันปล่อยไง หรือใครที่แบบ เอ้ย มีน้องน้องอ่อนๆอย่างเงี้ยก็ใส่ได้นะ เพราะผ้ามันปล่อย <laughs> อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้พามาดูเนื้อผ้ามาบอกเนื้อผ้าทั้งหมดของ mee mey mae นะ ของงาน mee mey mae ของเรานะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้ใส่ให้ดูทั้งหมด แต่อยากจะบอกว่าในโปรไฟล์นะ ในเพจในร้านของเราอะ เออโปรไฟล์ในเพจในร้านของเราอะน้องนางแบบใส่งานจริงทุกชุดนะคะ ไม่มีจกตานะ แล้ววันนี้นะคะ ก่อนไปนะ บอกว่าขอบอกอีกทีนึงว่าวันนี้โปรส่งไฟส่งไวส่งฟรี เออ จะส่งไฟอย่างเดียวเลย ส่งไวส่งฟรีนะจ๊ะ เออ ใครใครใครเห็นถูกใจตัวไหนทักมา แม้ตัวเดียวก็ส่งฟรีนะคะ นะ วันนี้เดี๋ยวไปก่อนนะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุก